สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องการประชุมครม.ปกตินะ ก็มีหลายวาระด้วยกัน เดี๋ยวทางโฆษกก็คงจะชี้แจงให้ทราบนะ หลายเรื่องเป็นเรื่องของความคืบหน้า หลายเรื่องของการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมานานแล้ว นะที่จะต้องทำใหม่ที่แก้ไขให้มันสามารถเดินงานต่อไปได้นะ อันนี้ก็มีหลายอย่างด้วยกัน เพราะรัฐบาลทำหลายหน้าที่ด้วยกัน นะเคลียร์ของเก่าเดินของใหม่ทำปัจจุบันทำตรงนี้นะปัญหามันเยอะประเทศไทยนะ มีอะไรอ่ะ
การรับมือโอไมครอนนะคะท่านนายกกำชับ
ก็สั่งไปตั้งวันแรกแล้วนะทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันว่าพร้อมรับรับได้หมดอะนะแล้วในเรื่องของวัคซีนก็ยัง ป้องกันได้นะจ๊ะที่เรามีอยู่ในปัจจุบันก็ป้องกันได้มันก็ยังไม่มีใครผลิต วัคซีนโอไมครอนมาเลยนะวันนี้มันมีตั้งหลายสายพันธุ์นะ หลายสามสายพันธุ์มั้งอันนี้ก็โอไมครอนก็เป็นสายพันธุ์ที่สี่นะจ๊ะซึ่งก็กระทบทั้งโลกอ่ะ อันนี้คนที่อาจจะเข้ามาแล้วอะไรไปแล้วก็ตามตัวมานะตอนนี้ก็ ให้ฟังการชี้แจงจากกระทรวงสาธารณสุขอีกทีแล้วกันนะจ๊ะ
มาตรการการยกระดับการเข้าประเทศนี่ยังคงเดิม
ก็ยังคงเดิมอยู่ก็คือหมายการมีต้องคือไม่ใช่เดิมถ้ามี มันมี Test and Go ไงใช่ไหมอันนี้มันจะแพร่เพราะฉะนั้นเราถึงปรับการที่เราเดิมว่าจะมีการใช้ตรวจแค่ เอ ที เค เกิดความสะดวกก็ปรับเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งหมดนะจ๊ะ กักตัวจนกว่าจะทราบผลเนาะก็ประมาณวันหนึ่งอะ นั่นก็ไปได้นะวัคซีนฉีดครบสองโดส แล้วก็เวลาไปไหนสิ่งที่เราอยากจะเตือนก็คือมาตรการที่แต่ละสถานให้บริการเนี่ยควรจะต้องให้ความสำคัญนะสิ่งแรกที่ผมบอกก็คือเจ้าหน้าที่บริการจะต้องรับการฉีดวัคซีนสองเข็ม สถานที่ก็ต้องมีช่องว่างมีโต๊ะการจัดโต๊ะจัดตั้งเก้าอี้ก่อนจะเข้ามีการตรวจอุณหภูมิอะไรถ้าท่านไม่ถ้าท่านไม่ทำแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วก็โทษรัฐบาลอีกมันไม่ได้นะ รัฐบาลก็มีมาตรการตรงนี้ที่ผมสั่งให้ตรวจสอบทุกสถานที่ที่เป็นร้านอาหารโดยเฉพาะยิ่งในศูนย์การค้าต่างๆเมื่อวานก็รับรายงานมาว่ามีบาง บางพื้นที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานนะก็ขอให้คนที่เข้าไปบริโภคเนี่ยระมัดระวังตัวเองด้วยแต่เขาไม่มีมาตรการ โควิด free setting เนี่ยอย่าเข้าไปอย่าไปใช้บริการเขาเพราะนั่นเอง
สายพันธุ์ใหม่จะส่งผลกระทบต่อการเปิดสถานบันเทิงอะไรไหมคะ
ก็ยังไม่มีอะไรอ่ะนะก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาในภาพรวมอยู่แล้วนะทุกสายพันธุ์นั่นแหละ วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีที่สถิติการติดเชื้อต่ำลงมาเหลือ สี่พัน มั้งนะผลเสียชีวิตก็ลดลงมาเรื่อยๆ แสดงว่าการฉีดวัคซีนเรานั้นถือว่าได้ผลนะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ดีพอสมควรนะยังไงก็ตามเราต้องระวังต่อไปนะจ๊ะ ก็ดีใจไปไหนมาไหนตอนนี้ในโทรทัศน์ในทีวีในโทรทัศน์ในเวลาไป ขับรถนั่งรถผ่านไปเห็นประชาชนก็ใส่หน้ากากกันทุกคนนั่นแหละคือสิ่งที่เราระวัดตัวระมัดระวังตัวเองนะแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตัวเอง ต้องระวังการแพร่ระบาดไปสู่ผู้อื่นด้วยนั่นคือความรับผิดชอบต่อสังคมของประชาชนทุกคนนะจ๊ะ
ท่านนายกคะถามเรื่องอีกน้ำ คืนที่ทางบ้านจะนะถูกควบคุมตัวไปอะค่ะ
ก็ก็ไปไปควบไปชี้แจงไปต่างเพราะเพราะว่าเขาจะเป็นต้องทำเพราะว่ามันมีข่าวว่าจะมีคนมามั่วสุมเพิ่มเติมตรงนี้นะต้องช่วยรัฐบาลหน่อยเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยสถานที่ราชการเนี่ยมีระยะห่างเท่าไหร่
บ้าน
กี่เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เพราะฉะนั้นมาทุกทีก็มาแล้วก็ไม่ไปตรงนี้เพราะฉะนั้นแต่ก็เราก็ไปฟังเขาไง เดี๋ยวมันอยู่ในขั้นตอนการทำประชาพิจารณ์อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ผมให้หน่วยงานเข้าไปฟังดิว่าอะไรยังไงนะจ๊ะ แล้วสิ่งไหนก็ตามผมเคยบอกแล้วว่าการไปเจรจาอะไรกับเขาเนี่ยอย่าไปรับปากอะไรเข้ามามา ทันทีถ้าหากว่ายังไม่ได้เข้าการพิจารณาของครม.หรือของรัฐบาลนะไม่ว่าใครก็ตาม
ต้องย้อนดู เอ็ม โอ ยู ที่เคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วด้วยไหมคะท่านนายกว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่เคยตกลงไว้
ใครตกลงอ่ะ
ร้อยเอกธรรมนัส
อ้าวแล้วผมตกลงยังอ่ะครม.ตกลงยังยัง
ตอนนี้ต้องตั้งแผนขึ้นมาอ่าไป
ก็เดี๋ยวผมให้ให้ ทางสวตแล้วก็รัฐมนตรี แต่ละยกไปดูแลไปตามดูที่มันเกิดอะไรขึ้นมันควรจะแก้ไขยังไงนะ เราก็ต้องมองในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่มีปัญหามันก็ไม่ต้องไปทำมันก็นั่นเองทำให้ถูกต้องตามกติกาตามกฎหมาย นะอะไรก็ตามอ่ะบางที การไปพบปะไปเจรจาของใครกันแล้วแต่เวลาไปพูดไปตกลงกับเขาเนี่ยอย่าลืมว่ามันไม่ได้ผ่านครม.ผมเตือนหลายครั้งนะเวลาไปเนี่ยแล้วก็รับข้อสังเกตมาแล้วให้รัฐบาลนำมาสู่การแก้ไขปัญหา นะนั่นคือวิธีการทำงานของรัฐบาลต้องรอบคอบนะ
ท่านนายกคะแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนประมาณว่าเครือข่ายภาคใต้เขาเตรียมที่จะเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลนายกจะสื่อสารไปบอกเขายังไงบ้าง
ก็บอกอย่ามาเลยอย่ามาเลยก็ไปทำมาที่โน่นอ่ะ เดี๋ยวส่งคนไปดูแลไป รับมาว่าอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันอาจจะถูกบิดเบือนอะไรที่อาจจะไม่ใช่ สิ่งที่มันควรจะทำนะอันไหนทำได้เราก็ทำเพราะว่าเรามุ่งหวังให้ภาคใต้นะมีเศรษฐกิจที่เจริญโตมากขึ้นต้องมองในแง่นี้แต่ส่วนคนทำเนี่ย ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะเข้าใจไหมมันต้องรับฟังเห็นประชาชนทุกทุกฝ่ายผมมาฟังอยู่แล้วประชาชน ถ้าไม่ฟังมันก็ ไม่ใช่ มันนี่คือกระบวนการประชาธิปไตยแต่การทำประชาธิปไตยที่มันผิดกฎหมาย มันก็ต้องดูกฎหมายด้วยเนาะแต่ผมก็ได้สั่งการไปแล้วเราไม่ได้ไปลงโทษอะไรมากมายแต่ไปตักเตือนอะไรกันแค่นั้นเอง
แล้วสามสิบหกคนที่ที่ควบคุมตัวไปนี่คือ
ก็เดี๋ยวตำรวจเขาก็
แล้วก็จะปล่อย
ออกไปตำรวจเขาก็ปล่อยออกไปประกันตัวอะไรทุกอย่างว่าไปก่อน ผมไม่มีอะไรหนักหนาหรอกนะก็อย่าทำอีก ทำตรงที่มัน ทำให้ถูกต้องอ่ะผมฟังอยู่แล้ว ถ้าเราปล่อยปละละเลยเรื่อยๆน้อยมันก็ขยายบานปลายไปทุกทีอ่ะท่านก็เห็นสื่อก็เห็นและสื่อก็เป็นคนไปเผยแพร่เขา ทุกทีไปอ่ะ ต่อไป
ท่านนายกครับพรุ่งนี้ครับคดีเสือดำครับที่เป็นที่สนใจของประชาชนเองจะมีการ อ่านคำพิพากษาที่ฎีกาและอยากจะให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ยังไงครับ
ก็เป็นคดีกระหอนก็อย่าไปทำเลย เออแล้วศาลเขาเรียกไปก็ไปดิ นะจะมาบอกว่าไม่ไปแล้วนายกจะยังไงผมไม่ใช่ไอ้เสือดำนี่นะ ใช่ไหมก็คนที่ถูกเรียกศาลเรียกก็ไม่ไปมันก็ถูกหมายจับก็นั้นเอง นะ รายชื่อต่างๆก็ส่งไปชายแดนนะด่านทุกด่านตรวจก็ไปจับเอา ก็เหมือนทุกคดีแหละ
ท่านนายกค่ะวันนี้ที่ประชุมครมหารือเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ยังไม่มีหารือไม่ได้หารืออะไรทั้งสิ้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของครม.ต่อไป
นายกคะตอนนี้มีการพยายามหยิบคำพูดของท่านบางบางบาง wording
ก็ท่านก็ได้ท่านพูดไปเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าหยิบคำพูดบางอันมาต่อกันก็ใครล่ะ กูแถวแถวนี้ละมั้ง ฮะฟังยาวๆสิผมความหมายของผมคืออะไร ผมผมไม่งั้นยุทธศาสตร์ชาติผมจะเขียนไว้ทำไมเรา แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำให้ความเป็นธรรมเพิ่มขีดความสามารถ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องร่วมมือกันตรงนี้ผมพูดอธิบายพยายามอธิบายยาวแล้วท่านก็พยายามไปตัดต่อตรงไหนที่มีเป็นประเด็นน่ะ ผมไม่ได้แบ่งแยกคนจนกับคนรวยเมื่อไหร่หรอก เหตุผลของผมคือทุกคนเข้าถึงโอกาส เข้าถึงโอกาสของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าเออ ผมพูดถึงคำว่าเออก็ช่วยกันข้างบนไม่ติดข้างบนไปช่วยแบ่งเบาไปข้างล่างมันก็ไม่ติดไม่ใช่เหรอ เออ คืออย่าให้มันเป็นประเด็นทุกประเด็นเลยได้ไหมล่ะ ทุกเรื่องอ่ะนายกก็หวังดีทุกคนอ่ะ บางทีพูดมากไปก็ไปตัดตอนพูดน้อยไปบอกผู้ไม่รู้เรื่อง เอาไงกับผมอ่ะ สายเลยจังเลยนะสายไม่หยุดเลยนะสายเลย ก็ยังท่าเดิมเนี่ย โอเคนะไปฟังโฆษกรถ
เห็นเมื่อเช้าอยากให้ปลูกต้นไม้เพิ่มหรือเปล่าคะต้นไม้มงคลทางด้านหน้าเห็นท่านดูตอนเช้า
ว่าปลูกปลูกเดี๋ยวดูให้มีสีเหลืองๆหน่อยหน่อย
อ๋อ
สีสันให้มากกว่านี้สักนิดหนึ่งนะ
เน้นเน้นไม้มงคลไหมคะท่านหรือว่าไม้
แล้วด้วยด้วยไม้มงคลไม้สีดอกอันนี้ไม้เขียวๆไม้หอมเราก็เยอะแล้ว รู้ป่ะมีกี่ชนิดอ่ะ เคยนับไหม
ไม่เคยรู้แต่เยอะ
หลายชนิด
หลายไอ้พูด
รู้แต่ว่าเยอะ
ไอ้พูดอย่างเงี้ยใครก็พูดได้หลายชนิดเนี่ย
อันในนี้ห้าสิบกว่าชนิดที่ท่านนายกมาดู
เออไอ้นี่พอรู้เรื่องหน่อย จะรู้อะไรต้องรู้ให้ครบ ให้ครบถ้วนนะนายกพยายามจะรู้ให้ครบถ้วนมันจะได้ตัดสินใจถูกเข้าใจไหม ไม่งั้นมันก็ไปไม่ได้หรอกประเทศอะ ประเทศเราเนี่ยมันหลายอย่างต้องเปลี่ยนแปลงนะที่ผมบอกว่าเราต้องพลิกโฉมประเทศไทยอย่างไรเราจะทำไงให้ประเทศมีรายได้สูงสูงขึ้นมี จี ดี พี สูงขึ้นในอนาคตนั่นคือนั่นคือคือผมนี่ผมคิดตรงนี้ นะมันก็ต้องมีการลงทุนจะลงทุนยังไงประชาชนเราเข้าใจไหมประชาชนเรายินยอมไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอีก แต่ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนวิธีคิดไม่ปรับเปลี่ยน เอ่อ mindset เลยมันทำอะไรไม่ได้สักอย่างก็อยู่อย่างเดิมไป รายได้ก็ไม่มีขณะเดียวกันการช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายน้อยมันก็ไม่มีเงินอีกถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นจะจ่ายเงินจะใช้เงินต่างๆในแต่ละอันก็ขอให้มันคุ้มค่า ประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพตรวจสอบได้นะประชาชนมีความสุข แล้วก็ทำยังไงจะไปต่อยอดได้สิ่งสำคัญคือการต่อห่วงโซ่อุปทานของทุกกิจกรรมมาแหละ ว่าภาคการเกษตรวันนี้ผมก็ให้ไปดูแลเรื่องลองไปดูแลที่เรื่องชาวประมงพื้นบ้านจะทำยังไงเขาจะขายสินค้าเขาได้ดีขึ้นอาจจะจัดสถานที่ที่ใกล้ๆท่าเทียบเรือดูสินะจัดสถานที่ แล้วให้เขาคัดปลาสวยๆปลาดีๆเขาขึ้นมา ใส่ชั้นวางขายเขาเขียนราคาเขาไปเองดิแล้วคนไปซื้อดูดิ นะถ้ามันแพงเกินไปเขาก็ไปซื้อเพราะนั้นประชาชนก็ได้เรียนรู้ไงว่ามันควรจะเท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ เออมันต้องสร้างห่วงโซ่อุปทานตรงนี้ให้ไปได้โดยเขาประกอบการเองใช่ไหม เรื่องข้าวเรื่องอะไรก็เหมือนกันนะ วันนี้ส่วนใหญ่ข้าวมาก็ส่งโรงสีใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้าวจะสามารถสีเองได้ไหม วันนี้มีหลายพื้นที่เขาสีเขามาขายก็ได้ราคาดีกว่าขาย โรงสีอีกคราวนี้ประเด็นปัญหาต่อไปก็คือเขาเป็นหนี้โรงสีอะไรยังไง เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเกษตรกรมันพันกันไปหมดตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางอะไรถ้าเราใช้ปลายทางมากๆเราก็ไม่มีเงินสนับสนุนต้นทางก็คือต้นทุนการผลิตใช่ไหมล่ะ เออพืชเราไม่ได้ดูเฉพาะข้าวเราดูทั้งหมดห้าชนิดนะใช่ไหม ถ้ามันตกกันทุกอันทุกตัวจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ เพราะใช้เงินเป็นแสนแสนล้านบาทรวมทั้งหมดนะแต่ละปีแต่ละปีเนาะ คิดคิดอ่ะ มีมีประกาศไปแล้วให้ให้ทุกทุกกระทรวงเขาเตรียมไว้แล้วเนาะ ก็หวังว่าปีใหม่เราจะได้มีความสุขอะเนาะเพราะเราไม่ได้มีความสุขมาสองปีแล้วจากโควิดแต่ทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับ มาตรการโควิดฟรีซิ่งแล้วก็มาตรการที่ประชาชนจะร่วมมือ ถ้ามันไม่แพร่ระบาดมากๆใครอยากจะทำใครอยากจะปิดใครอยากจะล็อกดาวน์ไม่มีใครอยากอะเนาะ ไปกันให้ได้แล้วกันช่วยกัน มีอะไรไหม
ท่านนายกคะขอติดตามเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
อยู่ในขั้นตอนการเจรจาหารือกันอยู่นะปัญหาก็คือในเรื่องของหนี้สิน ที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วมันก็นับว่าเพิ่มขึ้นไปทุกวันทุกวันนะต้องได้แก้ปัญหานี้ให้ได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของกระทรวงคมนาคม นะกระทรวงมหาดไทยกทม นะก็ต้องหารือร่วมกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตัดสินทางไหนก็ตามนะ มันมีปัญหาเรื่องหนี้นี่คาอยู่นะเพราะฉะนั้นทำยังไงมันจะประชาชนจะได้รีบใช้ประโยชน์อย่างเร็วขึ้น แล้วสายสีเขียวเป็นสายแรกของเราใช่ไหมอันนี้มีระยะสองระยะสาม คือถ้าถ้าถ้าใช้อันเดียวเนี่ยมันไงมันก็ขาดทุนมันต้องทำให้ต่อระยะให้ได้สุดทางอ่ะต้นทางปลายทางทำให้ได้นี่มันติดปัญหาตรงนี้มาไงใช่ไหม ตั้งแต่ตอนก่อสร้างตอนแรกอ่ะ มีอะไรอีก
จะทำยังไงให้ไม่กระทบ กับประชาชนให้มากที่สุด
ก็ต้องสร้างให้ได้ไงจะทำไงไม่ให้เกิดผลกระทบแต่คนที่รับผลกระทบคือรัฐบาลอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าใครจะทำอ่ะมันต้องมันต้องมีหนี้สินอยู่กองโตที่ต้องใช้หนี้ให้เขาอ่ะ ใช่ไหม มันไม่ง่ายนักหรอกแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวก็ได้ ก็หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วไปหาวิธีการที่ไป ต้องทำให้ได้ว่าคุณไม่สั่งอย่างไรก็ไม่ได้ นะอย่าลืมว่ามันอำนาจมัน มันอยู่ที่ใครที่ใครแล้วกฎหมายมันว่าไงนะ ผมก็ต้องระวังข้อกฎหมายของผมเหมือนกันนะจ๊ะทั้งที่อยากจะแก้ไขทุกปัญหาให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่มันติดขัดด้วยมันมันไม่แค่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผมก็ไม่ทำมันก็ต้องพูดคุยกันให้ได้นะ หลายอย่างอ่ะเราสร้างไว้เยอะหลายอย่างบางอย่างก็สำเร็จบางอย่างก็ติดโน่นติดนี่ นะมันก็ต้องแก้ไปแหละปัญหามันต้องเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยร่วมมือในการแก้ไขโดยเฉพาะครม.เนาะ โอเคนะ ดีจ้ะ